มือนี้หมอลำใจเกินร้อยสอยคาราวานก้อนคอนเสิร์ตโฮเซลมาฝากตอนมกรกทมรอบแรก
เริ่มแรก
เอาไปคนนั้น
ย้อนร้อยถอยหลังมาบอกพี่คนน้องเจ้ารักสิของเฮานะคะมือนี้เป็นมือแรกนะคะที่ฟ้าปลอดโปร่ง เก่งกลาง
นะครับพอทราบว่าพี่น้องของมาแล้วประชาสัมพันธ์รอบท้ายลูกโมเดลโมเดลเลยนะครับของก็ต้องเกิดนี้หัวหน้าบอลไฟถ้าหมอลำใจก็ลอยมาแล้วนะครับขอบคุณพี่น้องครับถ้าพี่น้องเดินกินอาจารย์เข้า
มาพี่น้องเคยพี่น้องที่ไพ่รอบนอกค่ะฝากเขามาสื่อมาสื่อตัวกับมามาหอดแล้วมารับใจกันลอยมาหอดพี่หอดน้องเจ้ากทมเฮาแล้ว
ขอบคุณทีมงานพระประแดงโปรโมชั่นนะครับมีเครื่องดื่มบริการสองค่ะ
ฟัง
แป๊บหนึ่งเด้อครับพี่น้อง
เอาตังค์ไปหมดแล้ว วันนี้ได้พอมีค่าข้าวค่าน้ำค่าส้มตำ
นี่ไม่ต้องเอาข้าวครับแม่เอาข้าวต้มมัดมา
โอ้ยขอบพระคุณมากแม่
แม่อะไรนี่แม่สำลี
แม่สำลีนะฮะบ้านแฟนบอยจ้ะ มีตั้งหลายมีตั้งหลาย
โอ้มีเยอะ แม่ ขอลูกซีกินได้ไหมแม่ สักนิดนะ
เมียไม่ค่อยให้
โอ้ยตายแล้วแม่จ๋า ขอบคุณครับ
โอ้ยถ้ารู้ว่าได้ตังค์ขนาดนี้กูมาทุกวันแล้วแบบเนี้ย โอ้ยตายแล้ว
พี่ไม่ต้องห่วงบ้าน AB เขาตังค์เยอะ
บ้านก็ตังค์เยอะเหรอ
บ้าน AB ตังค์เยอะไงคุณ
บอย
เนี่ยเห็นไหม
สนใจรับ
เห็นไหม
จ้า ได้จ้า
มือไม่ว่างแล้วกำตังค์ไม่ปล่อยเลยเนี่ยตอนเนี้ย
บอย
เดี๋ยวเขาต้มมาก่อนเอาตังค์ไว้ก่อน
จ้าจ้า
ครับ
ขอบคุณนะจ๊ะฝากซีไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยเด้อ พี่หน่อยนะกลอยใจพี่ น้องคิดถึงพี่
พระเอกเดี๋ยวจะเก็บตังค์ไว้ให้นะคะ
เอาไปเลยจ้ะไม่หายไม่ว่ากัน ไม่ขออะไรมากไอ้ทั้งหมดนี้ขอแลกเปลี่ยนกับการดูแดนเซอร์ข้างล่างได้ไหม
ไม่ต้องดูแดนเซอร์ดูหนูก็ได้นี่
โอ้โห อันนี้คืออะไรอ่ะนี่คืออย่าง
ฮะ
นี่คืออะไร
นม
นมอะไรอ่ะเป็นก้อนขนาดนี้
ซิลิโคน จะบอก
พอแล้วเซ็กซี่มากเลยอ่ะ ตอนนี้ท้องกี่เดือนแล้วจ๊ะเนี่ย
ท้อง18 เดือนแล้ว
คนไม่ได้ช้างช้างเอาช้างก็9 เดือนแล้ว
แต่หนู18 เดือนพี่จำไม่ได้เหรอเราเอากันวันนั้นอ่ะ
ไม่เอากันตอนไหน
ผู้ชายเป็นอย่างนี้ทุกคน
ค่ะ
ฟันแล้วชอบทิ้ง ปล่อยให้กระเทยติ้งนิ้งติ้งนิ้งติ้งนิ้งติ้ง พี่ซีน่ะ
จ๋า
พี่ซี
สี่วัดคนละคนกัน ซี เมียนี่อยู่ข้างในด้วยนะเมียมาด้วย มาให้เมียออกมาพบปะ
ได้ไหมครับ
เอ้าใครอยากเจอเมียผมบ้างครับ
โอ้โห
เอ้าขอเสียงกรี๊ดให้กับคุณเอมี่กลิ่นประทุม
มาทั้งผัวทั้งเมียเลยแบบนี้
มาทั้งผัวทั้งเมีย
สวัสดีค่ะเมียหลวง
สวัสดีนะคะ
ไปไหนมาจ้าน้องจ้าต้นหน้าโม เดี๋ยวแป๊บนึงนะบอย ชุดก็ดีนะแต่ตอนนี้เหงื่อตกกีบผ่านลุ่มแม่น้ำโอ้โหผ่านล่องตู่เยงซีเกมก่อนแล้วเนี่ย โคตรร้อนเลยอ่ะ
ให้หนูเลียออกให้ไหมคะ
โอ้ย ร้อนมากเลยวันนี้กราบขอบพระคุณน้องบอยนะครับที่ให้เกียรติเราสองคนวันนี้ผมกับภรรยามาถ่ายทำรายการ Now You See Me นะครับฝากติดตามเทปนี้ด้วยนะครับน้องบอยสิริชัยนะครับ เราทำรายการด้วยกัน
ใช่ครับได้เจอได้ใกล้ชิดพี่ซีที่รายการหมอลำไอดอลนะฮะวันนี้พี่ก็มาเยี่ยมถือว่ามาให้กำลังใจพวกเราทั้งทีมงานด้วยนะครับทั้งพี่เอมมี่ด้วยนะครับก็ฝากติดตามเทปนี้นะครับ เราได้เล่าถึงบางอย่างไม่เคยเล่าในรายการไหนเลย
ใช่น้องบอยไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนเลยก็เป็นเรื่องราวก่อนที่จะพบน้องแอนอรดีนะฮะน้องบอย
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่มีเนาะ
ไม่มี
ใจเกินร้อยของเราด้วยนะครับ
ครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะไม่รบกวนเวลามากแล้วเนาะ จะให้อีกเพลงหนึ่งแล้วก็ให้ไปใช่ไหมหรือว่าให้ไปเลยไหม
อีกเพลงหนึ่งได้ไหมฮะ เพลงมาเลยครับ
อีก3 เพลงก็ได้ค่ะ
พี่ไปก่อน
จริงๆผมเตรียมชุดให้พี่ทั้งสองนะ